เป็นบรรยากาศทางเข้าลานนะครับ
ถ้าเราไม่เอาที่นอนก็ สี่ร้อย
มีผ้าห่มมีอะไรหมดอันนี้คือชุดหกร้อยใช่ไหมครับ
มีผ้าห่มมีหมอน ครับ
แล้วคุณลุงกางให้ด้วยใช่ไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูลานกางเต็นท์กัน เข้ามาดูข้างใน โซนนี้ก็จะเป็นโซนจอดรถ ก็จะมีเต็นท์ให้เช่า สองหลังนะเต็นท์กระโจมเต็นท์กระโจม น่าจะประมาณพันสี่นะครับ ก็จะมีสินค้าอินเตอร์อะไรเขาเล่นไว้ก็ ส่วนทางนี้ ส่วนทางนี้ก็จะเป็น รถโฟล์ให้เช่า น่าจะพันสองต่อคืนที่ดูในดูในเพจมานะฮะ นี่ก็จะเป็นลานกางเต็นท์เพื่อนๆกางเต็นท์กันเต็มเลย แต่ถ้าเป็นโซนรถบ้านก็น่าจะพันสี่ มีรถโฟล์ก็น่าจะเป็นพันสอง อันนี้บรรยากาศแบบว่า น้ำเต็มนะฮะบรรยากาศดีมาก ลานกว้างอยู่นะฮะ ได้อยู่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นลานอีกฝั่งหนึ่งฮะ เมื่อกี้เราพาไปตรงฝั่งที่มีรถบ้าน รถโฟล์กบ้าน เป็นกระโจม ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งลานอีกฝั่งหนึ่งฮะ ที่มีบันไดเป็น signature ของที่นี่อีกทีนึงเนี่ย ก็จะมีเรือ ถ่ายฟรีนะ
ใครมาก็ต้องถ่ายใช่ไหมครับ
ใครมาก็ต้องถ่าย
อ๋อ ห้องน้ำ
ยี่เนี่ยถุย อะไรของมึงเนี่ย เหี้ยสูง นี่ฮะก็จะเป็นสะพานที่เขาเอาไปถ่ายรูปกันน่าจะเป็นแลนด์มาร์คเขา บรรยากาศได้อยู่นะโดดน้ำไหมโดดน้ำได้นะ
น้ำน่าเล่นเลย น้ำเยอะนะครับ ช่วงนี้น้ำเยอะนะ ใครที่จะใครที่จะมานะครับ สามารถสอบถามเจ้าของได้ก่อนครับว่า
ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศ
ว่าน้ำมันมีไหม บางทีน้ำก็ลดนะครับ
นี่เขาก็จะมีเป็นชามไว้ใส่กับข้าวกินนะ
แผง ไม่ใช่ทุยแผงวีเซล
เซลล์อะไรแผงโซลาร์เซลล์ไม่ใช่
อ๋อ
นี่ก็คือเบอร์เขา
เบอร์ติดต่อ
คงเดือนแคมปิ้ง ส่วนทางนี้ก็เราก็จะมาสวัสดิการของ ที่มีพวกข้าวขายมีหมูกระทะมีอะไร เราก็ต้องมาลงทะเบียนตรงนี้ฮะ ก็จะเป็นสะพานไม้เวอร์ๆหน่อย นิดนึง เป็นไง วิวกลางสะพานเราเป็นไง ก็จะมีเรือเป็ดปั่นฟรีนะ แต่ปั่นไปไหนไม่ได้ อยู่แค่วงนี้ ห้ามปั่นออกไปข้างนอก
น่าจะสำหรับเด็กๆมั้ง
แต่ มันจะมีอีกโซนหนึ่งที่เราปั่นได้อยู่อีกฝั่งหนึ่ง หยุด
รอบด้านนี้แล้วก็ถ้าจะไปกางฝั่งโน้นต้องห่างจากรถบ้านประมาณสักสองเมตรนะ
ห่างจากรถบ้านสองเมตร
ห่างคือเออห่างห่างจากประมาณสองสามเมตรอ่ะกะว่าอย่าบังเยอะไปกางได้เลย
อ๋ออย่าบังรถบ้านรถบ้านนี่ของพี่เหรอ
รถบ้านไม่ใช่ของ
หรือว่าเขาเขาขับมาใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ของที่นี่ครับ
อ๋อ กางได้หมดเลยไปจองที่ได้ ตรงไหนก็ได้ตรงเนี้ยตรงตรงนี้แล้วก็ห่างจากรถบ้านสองเมตรก็ได้
หกสี่กี่เต็นท์นะครับ
สองค่ะพี่
สองเต็นท์ กี่คนนะครับ
สี่ค่ะ
คิดยังไงครับพี่ราคา
เต็นท์ละร้อยคนละร้อย
เต็นท์ละร้อยคนละร้อย
ครับ
ก็
โอเค
คนละร้อยสี่ร้อยเต็นท์สองเป็นหก
ขอชื่อเล่นคนครับ
จอยค่ะ
หกร้อยบาทครับ เอารถมาถอยมาจอดลงของตรงนี้ได้มีรถเข็นให้แล้วก็ไปเก็บที่โรงรถเรามีเก็บให้อยู่
รถจอดตรงไหนอะคะพี่รถต้องไปจอดที่โรงรถใช่ปะเราไม่สามารถเอามาจอดตรงนี้ได้
ในโรงรถนะครับข้างหลัง
จุดล้างจานครับพี่ น้ำแรงครับน้ำแรงอยู่ พอได้พอได้ ฝั่งนี้จะเป็นของผู้หญิงนะครับผมไม่สามารถเข้าได้ จะรีวิวไกลๆแล้วกันนะครับพี่ ตรงนี้จะเป็น อ่างล้างหน้าแล้วก็ห้องน้ำจะมีหนึ่งสองสามสี่หกห้องครับของผู้หญิงมีหกห้อง นี่ครับ มาดูกฎกติกากัน อันนี้ก็เป็นอ่างล้างหน้าครับ สำหรับด้านหน้าห้องน้ำ อันนี้สุขา ห้องน้ำครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นฝักบัวพร้อมโถทำธุระ กระจก โอเค โอเคเลย ห้องที่สองเช่นกันครับ กว้างใหญ่ดีนะ ด้านหลังจะเป็นโถฉี่แบบนี้ ด้านหน้าเป็นอ่างล้างหน้านะครับ
มีตะปูแล้วจอย
ตกลงมาแล้วตัว
นี่เราก็พามาดูเต็นท์ของเรานะครับ วันนี้เรามี เรามี พี อาร์ มาด้วย เราพาไปรู้จักกัน
นี่หมู่บ้านเรานะครับ
เป็นหมู่บ้านของพวกเราเอง
หมู่บ้าน
มากันสี่ สี่ตัว เฮ้ย เนี่ย น้องจอย
พิตตี้เงินล้านครับ
อื้อหือ
วันนี้พบกับเขา
อื้อหือ
สวัสดี
ได้
เห็น เห็นกล้องไม่ได้ ไอ้สัส เอาเรื่องอยู่ เอ่อ ผัวไม่มาครับวันนี้
ผัวไม่มาผัว
อ๋อ
ไปไหนอ่ะ
ตาผัวตาย
ผัว
ครบเจ็ดวันยัง
ยัง
ไม่งั้นมันเฮี้ยนนะ
ยังค่ะพี่
ยังเฉย
ว่าจะมาหาผัวใหม่แถวนี้ค่ะ
หัวตาย
เฮ้จอด
หัวตาย หัวตาย
มองไม่เห็นโทษลืมลืม
อ๋อ
วิญญาณมันแรง
เฮียนแสบ
บรรยากาศถือว่าดีเลย หมูกระทะเรา ชุดละสามร้อยห้าสิบ วันนี้ เรามีเรามีอะไรบ้าง
มีแล้วแนะนำหน่อยดิ
ยำยำวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้นหมูยอ
เย็นมือซ้ำ ยังไงเปียก
ดี
อะไรอ่ะ
ทุกอย่างแต่ยกเว้นอันนี้อันนี้หวานไปหน่อย
ซ้ำ
ไม่ค่อยผ่าน
ไอตีชอบหวานหวาน มาบเขาให้ไอ้สัส
ลิ้นลิ้นต้องมา
ตั้งแต่เรียนเป็นเป็นไง
ความเค็มไม่มีกูบอกเลย
นั่นน่ะ
เบาหวานไม่ได้แดกกูหรอก
ทำไมวะ
ไม่เกี่ยวกับเบาหวานนะโรคไตสัตว์เค็มอ่ะ มึงก็มั่ว
โคตรฉีกอ่ะ มุกอะไรของครับเนี่ย ติดมั่วเว้ยติดมั่วเว้ย
แคบ แคบหมูแคบหมูแคบหมู
ติดมั่วเว้ยเฮ้ย
ไม่รู้จักไงไอสัตว์แคบหมูกูบอกเฉยๆว่าแคบหมูไม่ต้อง